กองปราบเนื่องจากว่ามีผู้ไปแอบอ้างนะคะบริษัทของเราคือบริษัทยูทานินะคะที่ทำถุงมือ ยางส่งต่างประเทศนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ย ในช่วงโควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการอย่างมากของคนทั่วไปทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะคะทีนี้ของเราเนี่ย เราไม่เคยมีตัวแทนนะคะหรือนายหน้าที่ขายในประเทศไทย ของเราเนี่ยส่วนมากจะเป็น distributor ที่ส่งต่างประเทศโดยตรงนะคะซึ่งจะดีลกับพวกทางรัฐบาลเป็นส่วนใหญ่ เราจะมีตัวแทนที่เป็น distributor เนี่ยไปทาง อเมริกา ยุโรป เอเชีย แล้วก็Middle East นะคะทีนี้พวกที่ไปแอบอ้างเนี่ยไปบอกว่าเป็นสินค้าของพี่หทัยเทพบริษัทของพี่ ซึ่งทำให้คนที่ต้องการจะซื้อเนี่ยมีความเชื่อถือ บางคนถึงขนาดที่ต้องไปขอกู้ยืมเงินนะคะเพื่อมาซื้อเพื่อหวังที่จะได้กำไรจากการขายถุงมือนี่ บางคนก็เป็นตัวแทน ที่เอาบริษัทต่างประเทศต่างอะไรเนี่ยเข้ามาซื้อวางเงินเนี่ยคนร้องไห้มาหาพี่เกือบทุกวันบอกว่าเนี่ยวางเงินไปแล้วเนี่ยนับเป็นเงินหลายพันล้านนะคะบางคนนี่หมดตัวไม่รู้จะทำไงพี่ก็บอกว่า
ตอนนี้ตรวจสอบแล้วความเสียหายที่ถูกแอบอ้างเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
เป็น หลายพันล้านค่ะ
หลายๆล้าน
ล้านเลยครับ
หลายพันล้าน
กี่ประเทศนะพี่
จริงๆหลายประเทศครับข้อมูลที่ความเสียหายเกิดขึ้นนะครับที่มีการแอบอ้างนะฮะทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศรวมแล้วที่เราทราบมาตอนนี้ประมาณหลายพันล้านเลยครับซึ่งทุกคนที่เราสอบถามมาเนี่ยทุกคนบอกว่าเชื่อถือใน
ในตัวพี่ซูซี่นะคะ
ตัวคุณซูซี่ ถึงยอมวางเงิน นี่แหละครับดังนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้เราจึงจำเป็นต้องมา
คือถ้าเผื่อพี่ไม่มาบอกเนี่ย
ครับ
คนก็จะโดนหลอกไปเรื่อยๆนะคะพี่สงสารว่าเขาจะเอาเงินที่ไหนไปใช้บางคนถ้าเผื่อเป็นมากๆเนี่ยบางทียอมฆ่าตัวตายเพราะหาเงินไปใช้ก็ไม่ได้นะคะพี่มาเพื่อหยุดยั้งการที่จะเอาเราไปแอบอ้างและทำให้คนเชื่อถือไปซื้อต่อไปนะคะพี่ขอยืนยันว่าพี่ไม่มีตัวแทนในประเทศไทยถ้าเผื่อใครต้องการ
ของบริษัทของพี่ที่ยิงตรงกับทางรัฐบาลโดยตรงเลย
ยิงตรงกับทางผู้ที่ เป็นตัวแทนของรัฐบาลมาติดต่อเรานะคะของเรานี่เป็นล็อตใหญ่ที่สุดเขา
อันของรัฐบาล อืม
นะคะแล้วก็ ของเราเนี่ยไม่มีพี่ยืนยันไม่มีแน่นอนที่จะให้นายหน้าคนไหนถ้าเผื่อมีใครไปแอบอ้างเนี่ยขอให้อย่าเชื่อนะคะถ้าเผื่อไม่เข้าใจถามพี่ถามบริษัทของเรานะคะจะได้ให้ความกระจ่างได้
วันนี้มาแจ้งดำเนินคดีข้อหาอะไร
คือวันนี้นะครับสิ่งที่เรา
เดี๋ยวตอบ
ได้ครับวันนี้ที่เรามาแจ้งความร้องทุกข์นะฮะเรามีอยู่2ส่วนส่วนหนึ่งคือเราต้องการปกป้องชื่อเสียงของบริษัทและชื่อเสียงของคุณหทัยเทพนะครับถามว่าความเสียหายส่วนนี้เยอะไหมเยอะครับเยอะแต่ที่ความเสียหายที่หนักไปมากกว่านี้ที่คุณหทัยเทพเนี่ยท่านรู้สึกว่ากังวลที่สุดก็คือไม่อยากให้มีการแอบอ้างหรือหลอกลวง ผู้อื่นอีกนะฮะดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องมาใช้สิทธิ์ในการร้องทุกข์และก็ ขอความเป็นธรรมต่อ ในส่วนของกองปราบนี่แหละครับ
เพราะไม่งั้นมันจะพลอยทำให้พี่เสียชื่อด้วย พี่ก็ต้องขอบคุณเขาที่มีแฟนคลับเยอะที่รักพี่ถ้าเผื่อเขารู้ว่าพี่ไปหลอกเอาเงินใครนะอีกหน่อยจากรักใคร
แล้ววันนี้ที่มาแจ้งความนะฮะก็มีทั้งในส่วนของปลอมใช้เอกสารปลอมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการแอบอ้างเรื่องของพรบเครื่องหมายการค้าลิขสิทธิ์
เอาเอกสารทำปลอมขึ้นมาแล้วก็ไป
ทำปลอม
ถูกต้องครับมีกรณีทั้งปลอมเอกสารในเรื่องของการ
ลายเซ็นปลอม
authorize เรื่องของการยินยอมให้ขายหรือยินยอมให้
ให้บริษัทค่ะ
ปลอมลายเซ็นของพี่ด้วย
ใช่ครับ
ลายเซ็นของทีมเรา
ของทีมงานครับซึ่งไม่ใช่
นะคะ แล้วก็มีประทับตราปลอมของเราอีก
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นการปลอมทั้งลายมือชื่อแล้วก็ตราประทับ ทำให้ลูกค้าส่วนหนึ่งลูกค้าก็จะเชื่อว่านี่คือ
ของจริง
ได้รับความยินยอมใช่ครับนี่คือของจริงได้รับความยินยอมจากทาง คุณซูซี่
อ่า
หรือทางบริษัท
ถ้าเผื่อลูกค้าไม่เอามาให้เราดูนะคะเราก็ไม่ทราบว่าเขาไปปลอมกันถึงขนาดนั้น
ยูทานิคอร์ปอเรชั่น
ครับในส่วนของความเสียหายเนี่ยทราบเรื่องตั้งแต่วันไหนครับผม
จำนวนเงินที่ให้เห็น
จริงๆเราทราบเรื่องคร่าวๆมาเรื่อยๆครับแต่ว่าเราไม่มีหลักฐาน
ประมาณ
ไม่มีไอ้ที่
เพราะว่ามีลูกค้าโทรมาแจ้งกับเราว่าเอ๊ะสั่งของจากบริษัทยูทานิแล้วไม่ได้ของพอไม่ได้ของตอนนั้นเราไม่ทราบหรอกครับเพราะเราไม่ทราบจริงๆจนเราได้มีข้อมูลมาเรื่อยๆเราขอเอกสารจากลูกค้ามาเรื่อยๆนะฮะจนเราเริ่มมีความชัดเจนทราบตัวผู้กระทำความผิดประมาณสัก1อาทิตย์เศษๆครับ
คือถ้าเกิดเราไม่มีหลักฐานเราไม่กล้ามาร้องเรียนนะคะ
ครับ
มันจะเป็นการที่เรียกว่าไปกลั่นแกล้ง
อันนั้น เอกสารที่จำนวนเงินเท่าไหร่ที่เขาถูกหลอก
เอกสารที่จำนวนเงิน
ที่ส่งมาอันหนึ่งก็เป็นล้าน
ตอนนี้ครับเป็นพันกว่าล้านแล้วครับ
นะคะ
พันกว่าล้านที่เก็บรวบรวมไว้
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
คนหนึ่งที่ส่งมาให้เราแน่นอนเป็นเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าได้สั่งของพันล้าน
ครับ
พันกว่าล้านนิดๆ
แล้วก่อนที่จะมากองปราบได้มีประสานกับทางผู้แอบอ้างของเราไหมครับว่า มีการแจ้งเข้าไปไหมครับว่าของเราไม่มีสาขาหรือไม่มีตัวแทนเนี่ยได้แจ้งกับทาง
ก็คือพวกที่ติดต่อเรามาเนี่ยเราก็บอกเลยว่าหนูจ๋าหนูโดนหลอกแล้วนะเพราะพวกเราเนี่ยไม่มีตัวแทน
ครับ
นะคะไม่เคยแต่งตั้งใครเป็นตัวแทน
พันล้านนี่เจ้าเดียวหรือ
ที่
รวมทั้ง
1,000 ล้านนี่คือเจ้าเดียวนะครับ
เจ้าเดียว
เดียวเลย
เจ้าเดียวครับและมีเจ้าอื่น
เลย
ในลักษณะที่เป็นหลักร้อยล้านหรือหลักหลายสิบล้านก็เยอะครับ
บางคนอยากได้ไป
แล้วมีการส่งมอบไปกันบ้างอย่างที่
อั
ยังตรวจสอบ
นนี้เขาบอกเขาไม่ได้สินค้า
เขาไม่ได้เลยไม่ได้เลยสัก
ทางปลาย
ใช่ครับ
คนเดียว
ทางหรือ
ใช่ครับเขาบอกเขาไม่ได้สินค้าคืออย่างนี้ครับต่อให้ได้ก็เป็นสินค้าปลอมอันนี้ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับ
อืม
พี่สื่อมวลชนทุกท่านเลยว่าต่อให้ได้สินค้าก็เป็นสินค้าปลอมแต่เท่าที่เราทราบมาตอนนี้คือไม่มีลูกค้าท่านใดที่ได้รับสินค้าในแบรนด์ยูทานิจริงๆเลย
คือกล่องเนี่ยพอเขาเห็นก็อาจจะไปปลอมกล่อง
อืม
ไปปลอมของข้างในได้นะคะแต่ยืนยันว่าไม่ใช่ของเรา
ครับ
นะคะแน่นอน